สวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับผมครับ FPT Gamer TV เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมนะครับ เอาชีวิตรอดนะครับ EP ที่ 3 นะครับ 2 หรือ 3 ก็ไม่รู้นะครับ โอเค EP 3 นะครับ ผมขอไม่พูดแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากพูดนะครับ ก็ไปตะลุยกันรอเลย ไปแล้วไป ที่เราจะไป โอเคนะครับ ก็มากันเลยครับ ผมพูดแล้วนะครับ โอเค โอเค ตัดเอาหินออกนะครับ ไม่ใช่หินครับ มันชอบลงอย่างนี้แหละครับ เคยขุดอย่างนี้แล้ว เฮ้ย ทางอะไร โอ้โห ทางนี้เหรอ นึกว่าแต่ทางอะไรนะ ขุดลงไปเรื่อยๆเลยครับ กว่าจะเจออะไร เฮ้ย เราจะขึ้นยังไง เราก็ขุดขึ้นไปนะครับ ขุดขึ้นไปนะครับ จะไปไง ก็ไปแบบนี้ อุ้ย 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 โอเคครับ เราไปนี่นะครับ โอเค อุ๊ย ไม่ใช่ ขุดผิดแล้ว ใกล้จะหมดแล้ว โอ้โห พังไปแล้วครับ เฮ้ย อะไรวะ มันเสียงซอมบี้อยู่ข้างในครับ เสียงซอมบี้ครับ ต้องระวังตัวนะครับ ปล่อยไปครับเดี๋ยวผมจะฆ่า โอเคครับ โอเค คาบเหล็กนะครับคาบเหล็ก อันนี้ก็ดาบเหล็กก็วันนี้ก็ คันโยกนะครับวันนี้ แท่งสอง ไอ้แท่งเรามี แท่งสองพอดีนะครับ นี่ครับแท่งสอง นี่ไปขุดได้นะครับ นี่ไปขุด โอเคครับวันนี้ก็จะเก็บไป อันนี้ก็เก็บไว้ เอาอันนี้ไปใช้ยังเหลือเฉยอ่ะ โอเคครับก็ประหยัดไว้ก่อนนะครับประหยัด แย่งตี <laughs> ไปไหน โอเคครับเนื้อเหรอ ได้อะไรมาก่อนนะยังเผาไม่ได้ เอาไว้ไปก่อนนะครับ โอเคนะครับ ดูมาของมาอีกโอ้ยอะไรมันทำไมมันแย่อย่างนี้วันนี้ บ้านเลย ไม่ บ้านเลย เอาที่ขุดเอ้ยไม่ใช่ อันนี้อ่ะ เฮ้ย วัวหายนี่ โอ้โหยังมีอ่ะ ยอดยอด ผมทำไว้ตอนไหนเนี่ยผมไม่รู้เลยนะ โอเคไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวโอ้โหได้หินสำรอง <laughs> ขุดได้ไหม ใช้ขุดอะไรกันวะ โอเคตัด อ๋อผมรู้แล้วตัดไม้ค่ะเดี๋ยวเราไปตัดไม้ แกะดำครับแกะดำ เอาไปเผาได้เหรอ เนื้อเดียวกันไหม เนื้อเดียวกันเนาะ เอาหินไปด้วย แบ่งให้ตรงนี้ เดี๋ยว เนื้อเก็บไว้เลยนะครับ ไม้เราก็มี6 อันนะครับ แท่ง แท่งได้หมดแล้ว โอเคครับ ก็ได้แท่งมาเยอะเลยนะครับ แท่ง เก็บไว้เพื่อคราฟนะครับ เอานี่ไปเลยครับ ไม่ต้องเกรงใจครับ เอ้า มาไหมเนี่ย แต่ว่ามันแหลก โอเคครับ เดี๋ยวเราไปหาตัดหินกันเลยครับ ตัดหิน หินนะครับ เหลือเวลาจนจับมันค่ำนะครับ โอเคครับ ขุดไปเรื่อย โอ้โห โอเคครับ มันจะหายหลังตายแล้วเนี่ย โอเคครับ จึ๊บ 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 ได้เท่าไหร่ โอเค ได้64แบบเต็มมาเลยครับ ได้ไหม64ฮะ ผมว่าได้นะครับ ผมว่าได้ ถ้ามันไม่หมดซะก่อน โอเคครับ โอเคครับ ก็จะหมดแล้ว ใช้จนว่าจะหมดเลย นั่นไงครับ สำรองหนึ่ง โอ้โห เดี๋ยวเรามาขุดอันนี้ครับ โอเค เอาไป ต้องก่อนครับ นี่ก็เก็บมาก็ได้นะครับ ต้องมาให้มันรำคาญใจ โอเค เอาไว้ก่อน ไว้ก่อน ไว้ก่อน หินครับอะไรบ้าง โอ้ มีแต่ที่นั่งอะไรก็ไม่รู้ หรือว่าเอาไว้กันบ้านก็ได้นะครับ เอาหรือว่าทำขาบแล้ว โอเคครับ ได้4อันก็พอแล้วแหละ <laughs> ผมไม่ได้ใช้มากเลยนะฮะ กันข้างหลังบ้านเอาไว้นะครับ กันข้างหลัง กันขโมย อย่างนี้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  นี่มีคนมาขุดใช่ไหม อะไรก็ขุดไม่ได้นะ โอเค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  โอเค โอเค ก็เหมือนอะไรขึ้นบ้านเลยนะครับ ปิดหมดเลยนะครับปิดหมดเลยปิดหมดเลยปิดหมดเลยหมดเลยหมดเลย เอาหมดแล้วโอ้โห โอเคไม่เป็นไรครับเอาแค่นี้ก็ได้ บ้านอย่างหนามากเลย นอนครับทำไมนอนไม่ได้เหรอ โอเคอะไรวะ เก็บอันนี้ไว้ก่อนนะ โอเคนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไป ทำอะไรกันผม อยากนอนแล้วอ่ะ เขาจะนอนได้วันไหนล่ะ นอนได้แล้วใช่ไหมนั่นไง นอนได้แล้ว ก็สำหรับ EP นี้ก็มีแค่นี้กันนะครับถ้าชอบก็กระทืบไลค์ถึง3ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็อย่าลืมถ้าชอบครับกดไลค์นะครับถ้าชอบมากเลยกด Subscribe นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะ ไปจ้ะ บายบายแล้วก็ทืบไลค์ถึง3ไลค์